คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่บ่เหมาะสมเด็กๆน้องๆหนูๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บางสิ่งบางอย่างที่ทำขึ้นมาเป็นแค่การแสดงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อ
โอเคทุกคนที่กลับสบายดีสวัสดีใส่ดาวทุกคนทุกคนอีกแล้วเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZenBanDaeng เนาะโอเคคลิปนี้จะพามาอัปเดตดรีมของเราเนาะว่าดรีมของเราเป็นจังไดแน่เดี๋ยวพาเบิ่งกันเลยไป ตอนนี้ดรีมของเรา ยังบ่แล้วเนาะก็คือเรายัง ตอนนี้ดรีมของเรายังประกอบบ่แล้วเนาะคือแบบว่า เออก็ แบบว่าอะไรยังมาบ่ครบเนาะเรายังบ่ทันประกอบเนาะยังขาดโช้ค ส่วนจักรยังขาดหลายเนาะจักรยังสิขาดเออเดี๋ยวให้เบิ่งเลย โอเคก็จะไปเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อไปเนาะโอเคไปเดี๋ยวพาเบิ่ง ชิ้นแรกของเราคือพวกเครื่องเนาะเออไป โอเคเนาะนี่อันนี้คือเครื่อง Dream Super Cup ของเราเนาะตอนนี้ได้ผ่าเครื่องเนาะเพราะว่า ผ่าเครื่องเพราะว่าอ่าคอเวียงคอเวียงอันนั้นเนาะคอคอเวียงคดเนาะก็คือก้านคดนั่นแหละคอเวียงคดเนาะเขาก็เลยทำการผ่าเครื่องเนาะนี่ผ่าเครื่องเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเนาะ เนาะพวกอะไรทั้งในเนาะเปลี่ยนใหม่เบิดเนาะทุกอย่างนี่ บ่ว่าจะเป็นนี่นี่นี่เนาะเปลี่ยนใหม่เป็นเบิดเนาะเออ ก็ได้บ่ดีเขาเปลี่ยนเอาเบิดเนาะแต่ว่าเฮาบ่นี้ของแต่งเนาะนี้ของเดิมเด้อเปลี่ยนก็ได้เนาะ มีแต่ของเดิมเนาะบ่ได้มีของแต่งเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดอ่าห้าสามเป็นอันนี้จะเฮ็ดเป็นสเต็ปดันโลเนาะก็คือเฮาสิสั่งห้าสามสเต็ปดันโลมาใส่เนาะก็คือแบบ รถคันนี้เฮาจะเอาไปดันเนาะดันโลก็คือเฮาจะไปอ่าหลังจากรถนี้แล้วเฮาจะไปจัดทริปเนาะไปเล่นอ่าต่างเมืองต่างแขวงเอ้ยต่างเมืองต่างเมืองไปต่างแขวงไปเลยเนาะเพราะว่ามันไกลโพดเดี๋ยวรถห้าสามสิเตกเนาะเฮาจะไปต่างเมืองเนาะคือประมาณร้อยลักนี่แหละเออร้อยโลร้อยลักนี่แหละอันนี้เขาจะเป็นสเต็ปห้าสามดันโลเนาะล่างเดิมเนาะเออโอเค นี่เนาะตอนนี้ได้พาเครื่องเนาะตอนนี้เรากำลังรออ่า รอ ห้าเอ้ยรอข้อเวียง รอลูกห้าสามแล้วก็รอแคมรอหัวซีด รอปั๊มติ๊กรอสปริงวาล์วแล้วก็รออย่างหลายอย่างเนาะเออพวกอะไรในจักรเนี่ย หลายอย่างเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นขั้นเกียร์ขั้นพิจังเนาะหลายอย่างเพราะว่าเขาสั่งมายังบ่ทันฮอดเนาะตอนนี้ยังยังบ่ทันฮอดเนาะอันนี้ก็คือแบบ ที่หกเนี่ยก็คือบ่อนแปลงรถของเราเนาะนี่บ่อนที่เราเห็นรถจะดูขนาดเนาะนี่มันจะเป็นบ่อนของเราเห็นรถเนาะนี่ อันนี้มันเป็นเฮือนเด้อนี่มันเป็นบ่อนเห็นรถของเราซื่อเนาะแล้วก็บ่อนจอดรถเนาะนี่ อีกแม่เขาก็อยู่นี่เนาะบ่ได้ไปใช้ส่วนร้อยสิบเนาะเป็นหยังบ่อัพคลิปร้อยสิบมื้อนะเพราะว่าร้อยสิบของเราก็เราว่างเนาะเราก็เลยทำการไล่มาเนาะเออทางหลังทางหลังบ่เกี่ยวเด้อนะ เบียร์เก่าเบียร์เก่านี่เนาะ ร้อยสิบของเราตอนนี้ยัง เรา ไปว่าจังได๋วะ เราทำการม้างเนาะ แล้วสิเขาเราทำการแบบว่าไล่ใหม่เนาะก็คือถอดพวกอันนี้มาไล่ใหม่เนาะเราวางจับนะเออนี่เนาะ เราทำการถอดอันนี้ออกมาเนาะนี่ ถอดผาสูบเนาะนี่ มาไล่ใหม่เนาะนี่เนาะเป็นอันนี้เป็น ห้าสามหัวนูนเนาะก็คือบ่ได้แม่น อ่าห้าสามนันโลเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นห้าสามธรรมดาเนาะเออห้าสามของ ไอ เค นั่นแหละเป็นสเต็ปแข่งซะว่างานสเต็ปแข่งเนาะ เป็นสเต็ปแข่งเขาไล่รถแข่งเนาะเออ แต่ว่าไล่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 สเต็ปแข่งแต่ว่าเราบ่ได้ไปแข่งกับไผเนาะเพราะว่าเราบ่อยากเออ ถ้าเป็นค่อยบ่เข้าใจเนาะถ้าเราเอารถออกไปแข่งกับเจ้าเนาะเออบาดเกิดอุบัติเหตุมามันสิยากของเราเองเนาะสมมุติถ้าเอารถคันนี้ไปแล่นเนาะแล่นเออแล่นพวกเขาท้าเขาเนาะไปแล่นปุ๊บสมมุติเขาเกิดอุบัติเหตุมาปุ๊บอ่าเคิกเวียดเลยเด้บ่ได้ให้คลิปเลยเด้ คือเวียดหลายอย่างเนาะจบเลยชีวิตถ้าว่าเขาผ่านอุบัติเหตุมาเนาะอันนี้เขาเฮ็ดเน้นให้คลิปอย่างเดียวเนาะเออไผสิคิงกับเรื่องของเขาเนาะเขาสิเน้นให้คลิปอย่างเดียวเขาสิบ่อวดโอ้กับไผเนาะเออแล้วแต่เขาสิคิงรถเขาให้คลิปหาเงินอย่างเดียวเนาะคู่มือนี้หาเงิน ไผรวยก่อนชนะโอเค
Okay.
นี่เนาะหาสามของเขาก็ประมาณนี้เนาะ เอออันนี้เป็นราชีพอันนี้เป็น X-Max อันนี้ก็บ่อนเห็นรถของเขาเนาะนี่จะมีพวกกระจงกระเจเนาะหลายอย่างอันนี้เขายังบ่พอเนาะเขายังสิสร้างตู้ลมมาเนาะเขาจะเป็น เฮ็ดเป็นอ่าอู่เถื่อนของเขาเนาะเออเฮ็ดสำหรับคนรู้จักเนาะ สิสร้างตู้ลมสร้างตู้อย่างมากหลายอย่างเนาะอุปกรณ์หลายๆอย่างเลยเนาะ เขาจะเป็นอู่เถื่อนเนาะตัวนี้โอเคมาเดี๋ยวไฟเบิ่งพวกอ่าอะไรข้างในเนาะ จีเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งพวกอะไรข้างในเนาะอืม อันนี้บอกเลยเนาะว่าอันนี้เป็นเฮือนของเราอยู่คนเดียวเนาะอันนี้เออพ่อแม่บ่ได้อยู่นำเนาะนี่จะเป็น มันจะมีแต่อะไรทั้งนั้นเนาะมีแต่รถเนาะเออ อันนี้เป็นเฮือนของเราอยู่คนเดียวเนาะจะมีแต่อะไรทั้งนั้นเนาะนี่เนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบเดิมดีซูเปอร์คัพเนาะอันนี้กับเบ้าฝาเนาะก็คืออันนี้เบ้าฝานี่เรา เปิดฟอตเรียบร้อยเนาะเปิดฟอตเองกับมือเนาะเดี๋ยวเราอธิบายให้กำลังเนาะว่าเออเราเฮ็ดเองบ่นี่เนาะ เฮ็ดเองทุกอย่างเลยของเราเนาะบ่ได้ไปมาสร้างเนาะอันนี้เป็นเลื่อนเนาะ เลื่อนเดิมควานเนาะสเปซมิงนี่ เลื่อนเดิมนี่ก็เฮาควานเองเนาะนี่เฮ็ดเองกับมือเนาะนี่ บ่ได้โม้แล้วครับแน่นอน แต่ว่าถังน้ำมันสิได้ไปถังน้ำมันเดิมเนาะเออ นี่เนาะสายพุ่งสายพายของดีซูเปอร์คัพเนาะ ประมาณนี้เนาะอันนี้เพไอ้เพชรของคานเนาะ มันจะมีแต่อะไรเนาะเจ้านี่ นี่ก็หลุมเนาะอันนี้ก็ล้อเนาะ มันจะมีแต่อะไรเท่านั้นเนาะบ่มีอันนั้นเลยเนาะมีแต่อะไรในเฮือนหลังนี้เนาะนี่อะไรทั้งเบิด โอเคมาเดี๋ยวพาเบิ่ง ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องมือเนาะอันนี้เป็นเครื่องมือของเราเฮ็ดรถทางไหนเออ มาเดี๋ยวพาเบิ่งตัวนี้เนาะ เนาะอันนี้ ชุดสีของดีซูเปอร์คัพของเราเนาะอันนี้ก็เป็นชุดสีเออนี่บังลมเนาะอันนี้ชุดสีของเรา ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกอะไรซูเปอร์คัพของเราเท่านั้นเนาะเออ นี่เนาะ อ่ายังทาแกนซกเนาะตัวนี้แม่นกระบอกซกเนาะยังทาแกนซกเนาะแกนซกตัดสองนิ้วเนาะตอนนี้ยังขาดแกนซกก็คือเขายังบ่ทันกบประกอบเนาะถ้าอ่ารอแกนซกฮอดแล้วเราจะประกอบ พวกภายนอกให้เบิ่งเนาะพวกอ่าประกอบชุดสีให้เบิ่งเนาะอันนี้แม่นอ่าพักเท้าเดิมดีมาน้ำมันเนาะเอออันนั้นก็เป็น ฝาครอบ ทุกอย่างแหละเออ สีอันนี้จะเป็นพวกอันนี้เนาะแต่ว่าริมของเราจะใส่เป็น จะใส่ของอ่าใส่ตาเนาะนี่เราจะใส่เป็นนี่เนาะ ตาเดิมเนาะแต่ว่ารถ แอล อี ดี เนาะเพราะว่าเราจะไปเฮ็ดรถทิปเนาะก็คือมันต้องได้ดันไกลเนาะมันบางทีเข้ามาบางทีเข้ามากลางคืนมันจะบ่มีตารถเนาะเราจะดัน ไกลๆเนาะโอเค เนาะใส่ทุกอย่างเนาะ ส่วนอันนี้เป็นซินซกเนาะเออมีทุกอย่างเลยอันนั้นเขา เออลูกเขาเนาะอันนี้บ่แม่นบ่แม่นเขาไปเนียมเนาะอันนี้เฮ็ดสีเอา เฮ็ดสีเอาเนาะเอออันนี้เป็นท่อร้านเนาะนี่พวกสตองสเตอร์เนาะครบเบิดเนาะนี่ท่อก็มีเนาะครบเบิดทุกอย่างแล้วเนาะนี่พวกโซกพวกอันนี้นั้นครบเบิดเนาะยังเหลือแต่โซกอย่างเดียวเนาะนี่ แกนโซกอย่างเดียวเนาะ อันนี้คือห้างเนาะนี่ประมาณนี้เนาะนี่ ห้างตอนนี้อันนี้ก็คือสุดล้อเนาะเออ ส่วนอันนั้นก็คือเครื่องขายทุกอย่างเนาะนี่คือเป็นเครื่องขายเนาะคือ เนี่ยในนะเครื่องขายเป็นเนาะเออเฮาขายให้ขายเครื่องออนไลน์เนาะโอเค อันนี้บอกเลยว่าอันนี้เฮือนหลังนี้แม่นคอยอยู่คนเดียวคนเนาะบ่ได้มีไผมาชวนเกี่ยวพ่อแม่ค่อยพ่อแม่ของค่อยอยู่คนละหลังเนาะเออน้องก็อยู่คนละหลังอีกเนาะอันนี้ค่อยบ่ได้มาอวดอย่างเดียวเนาะอันนี้คือมันก็ค่อยก็บ่ได้รวยดอกแต่ว่าอันนี้เฮือนเป็นเฮือนเก่าของพ่อแม่ค่อยเนาะแต่ว่าค่อยอยู่หลังนี้เนาะค่อยมักอยู่แบบนี้สบายเนาะมักอยู่คนเดียวเออส่วนอามีอย่างหลายอย่างอยู่หลายบ่อนเนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะเฮือนของเรากันเลย อันนี้อยู่คนเดียวเนาะ ไป เดี๋ยวมาจะอายเบิ่งอีกทีนึงเนาะ นี่ อาชีพของเรา บอกเลยว่าทุกอย่าง รถของเราเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะนี่ อาชีพ ส่วนพาเครื่องอย่างเราก็เฮ็ดเองทุกอย่างเนาะเราบ่ได้ไปง้อช่างเนาะเฮ็ดเองทุกอย่างเลยเนาะ อะไรของเรามีเอ้ยเครื่องมือของเรามีครบเนาะกระจงกระเจเนาะนี่ มีครบเนาะยังขาดแค่อ่าตู้ลมแล้วก็บล็อกไฟฟ้าเท่านั้นเนาะเหลือนั้นมีครบแล้วเนาะเออ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีหลายเนาะเรามาอัปเดต มาอัปเดตดีให้เบิ่งเนาะว่าเออเป็นอย่างคือบอกประกอบอันนี้เนาะก็คือ ยังท่าเครื่องเนาะเออเครื่องยังบ่ทันฮอดเนาะ พวกอันนี้ยังบ่ทันฮอดซะเนาะนี่ ยังขาดหลายอย่างเนาะพวกจักรนี่โอ้ขาดห้าสามแต่ว่าสิเน้นเป็นห้าสาม อันนี้ บอกก่อนเด้อว่าเป็นห้าสาม Lazada เนาะเป็นห้าสาม Lazada เป็นตัวถึกเนาะแต่ว่าเราสิลองใช้เบิ่งเนาะอีกเอ่อ อันนี้บอกก่อนเนาะจะเป็นห้าสาม Lazada เนาะจะเป็นห้าสามตัวถึกเนาะราคาถึกสุดๆเนาะแต่ว่าเฮาอีกอย่างเฮาก็มีอยู่ดอกว่าเอองบเฮ็ดตัวแพงๆแต่ว่าเฮาอยากลองตัวถึกเนาะ เฮาจะลองเป็นห้าสาม Lazada เนาะก็คือราคาหลักร้อยเนาะบ่ฮอดพันเนาะเออราคาประมาณนี้แหละแต่ว่าแคมละไปแคมเต้าหู้เป็นริ้วเนาะนี่ของถือบ่เนาะรถดีคันนี้เนาะเฮาจะนิ่งของถือบ่เนาะว่ามันจะดีส่ำใดเนาะ ระหว่างดีมใส่ของถือกับ ร้อยสิบใส่ของเทเนาะร้อยสิบนี่จะบอกไว้เนาะว่าของเททั้งนั้นเนาะปั๊มติ๊กก็ ห้าจุดห้า บาทของเทเบิกศูนย์เนาะ ส่วนโนซี่ก็หกรูจีเทเนาะอืม ส่วนอันนี้ก็เป็นเสื้อสูบ เอ เค เอส เนาะหัวนูนพร้อมเนาะเออพวกนี้ของเทไปเนาะนี่ผาเทมันอย่างเนาะแคมแข้งอีกเนาะตัวนี้เป็นของเทไปเลยเนาะพวกชุดคาดมันอย่างของเดิม เดี๋ยวเรามาอัพเป็นชุดขาดร้อยสองห้าเนาะหนึ่งสองห้าอะไรเออ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เราเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะบ่ได้ง้อช่างอีกนี่ ส่วนร้อยสิบเราจะเฮ็ดเป็นสเต็ปห้าสามดันโลเนาะ แต่ว่าจะเป็นตัวทึกเนาะเออเป็นห้าสามตัวทึก ห้าสาม Lazada แล้วว่าง่ายๆเดี๋ยวเราประกอบให้เบิ่งเนาะว่ามันจะทนสำเร็จเนาะเพราะว่าคลิปอ่าตอนเราลองห้าสาม Lazada ของร้อยสิบเนาะ อ่าใส่ห้าสาม Lazada ประมาณหนึ่งเดือนเนาะแล้ว มันมีสปอนเซอร์มาเนาะก็คือมีสปอนเซอร์อัน เอ เค เอส ที่แล้วเนาะมีสปอนเซอร์มาแล้วเราก็ได้ถอดออกเนาะมันยังบ่ฮู้เลยว่าห้าสามตัวนั้นมันจะทนสำเร็จเนาะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดีมเนาะ อยากจะลองใส่ดีมเนาะว่ามันจะทนสำเร็จเนาะ บางคนเนาะงบน้อยอยากอยากเฮ็ดตามเนาะอยากแบบ เอออยากลองตามห้าสาม Lazada เนาะว่ามันทนสำเร็จเนาะเดี๋ยวเราพิสูจน์ให้เบิ่งเนาะว่าทนสำเร็จเนาะหลังจากใส่ห้าสามแล้วเราจะไปดันโลให้เบิ่งเนาะแล้วมา ไปกับประมาณร้อยลักเนาะเอ้ยกลัวละร้อยลักเนาะ ขาไปนี่ก็ร้อยลักแล้วเนาะเออเดี๋ยวให้ให้เบิ่งเนาะว่าจะไปดันคลิปได้เนาะ เดี๋ยวลองให้เบิ่งว่าห้าสาม Lazada กับทนคือกันเนาะ มันแล้วแต่คนประกอบเนาะถ้าประกอบบ่เป็นมันก็บ่ทนเนาะโอเคมา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย let's go bye.
Me too. Love me like me, love me like vanilla, cherry on top the ice. Moving like crazy, craving you lately, dancing is all I want. I, I could make you mine. I.